เปิดจำนวนเงินที่แจ๊ส ชวนชื่นนับรัวๆให้คุณแม่ สมกับเป็นแจ๊สจริงๆ เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องตลกชื่อดังอย่างแจ๊ส ชวนชื่น ที่ต้องบอกเลยว่าเขานั้นทำงานหนัก
ขอให้ลูกมีงานเยอะๆนะเจริญเจริญนะลูกนะไปไหนขอให้มีเจอแต่คนดีๆนะงานเข้ามาเยอะๆ
แถมยังดูแลครอบครัว ลูกๆรวมไปถึงคุณแม่ของเขาอีกด้วย ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปให้เงินคุณแม่พร้อมหยอกล้อและได้ระบุข้อความว่าจำไว้นะครับ
100 นะ อืม จ้ะ
พ่อแม่สำคัญที่สุด ผู้ให้กำเนิดเราควรทำให้เขาดีที่สุด มอบสิ่งที่ดีที่สุด ผมมีทุกวันนี้ได้เพราะผมทำแบบนี้กับแม่เสมอ รักเขาบอกรักทำดีกับเขา ก่อนที่จะสายเกินไป บางทีเวลาให้เงินพ่อกับแม่ ผมไม่ชอบโชว์ใคร แต่ครั้งนี้ผมขอเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วกันนะครับ รักแม่เสมอนะ ตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊ส แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
โอ้โห ขอให้ลูกมีงานเยอะๆนะเจริญเจริญนะลูกนะไปไหนขอให้มีเจอแต่คนดีๆนะงานเข้ามาเยอะๆ 100นะ
ครับ
อืม
ไปนะ
จ้ะโชคดี
ไปนะ
แม่อย่าใช้หมดนะ
อ่ะ ให้เหลือใช่ไหม100เนี้ย
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ